สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพลอยชนันท์ นุชวงศ์ โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานคร ประเวศ วิทยากร หลักสูตรการบริการเพื่อความงาม 150 ชั่วโมงค่ะ วันนี้จะมาสอนเรื่อง DIY สูตรสครับผิวง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องง้อสปา เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำแล้วก็อุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะคะ 1. น้ำมะขามเปียก 2. น้ำผึ้ง แล้วก็สุดท้ายคือนมสดค่ะ เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ มะขามเปียกนะคะครูจะเอาไปแช่ในน้ำอุ่นผสมให้ออกมาให้มันข้นในลักษณะนี้เลยนะคะ ถ้าเหลวเกินไปเนี่ยมันจะไม่สามารถใช้ในการขัดผิวได้ หรือบางคนเนี่ยอาจจะใส่กากใยของมันลงไปด้วยเล็กน้อยก็ได้นะคะ เทน้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ ใช้ปริมาณ1ถ้วยตวงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราใส่น้ำผึ้งค่ะ สักประมาณ2ช้อนชาค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วครูจะคนก่อนเล็กน้อยนะคะ ให้น้ำผึ้งกับมะขามเนี่ยเข้ากันก่อน แล้วเราค่อยเติมนมสดค่ะ นมสดนะคะครูแนะนำว่าเราค่อยๆเติมทีละน้อยนะคะ เพราะอย่างบางคนเนี่ยทำมะขามเหลวจนเกินไป ถ้าเราใส่นมสดไปเลยทีเดียวเนี่ย มันจะทำให้สครับของเราเหลวได้ค่ะ คนให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันยังเข้มข้นเกินไป มันยังไม่ค่อย เหลวนะคะ เราก็เติมนมไปอีกเล็กน้อยก็ได้ อันนี้เดี๋ยวครูจะเติม นมไปอีกสัก2ช้อนนะคะ ค่ะ เมื่อเราคนส่วนผสมให้เข้ากันเรียบร้อย เราก็จะได้สครับมะขามเปียกนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เวลาที่เราจะนำไปใช้นะคะครูแนะนำว่าให้เราชโลมน้ำอุ่นให้ทั่วร่างกายก่อน แล้วก็ค่อยๆเอาสครับขึ้นมาค่ะ พอกผิว วิธีการขัดผิวนะคะ เราจะคนวนเป็นก้นหอยแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะพอกตัวสครับของเราทิ้งไว้ 5-10 นาที แล้วค่อยล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ สูตรสครับผิวสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่กู้ผิวหมองคล้ำให้ผิวขาวกระจ่างใสเนียนนุ่มชุ่มชื้นได้เลยค่ะ ซึ่งที่ครูเลือกใช้สูตรนี้นะคะ เพราะว่าอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างเนี่ยเราสามารถหาได้จากที่บ้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมะขามเปียก น้ำผึ้งหรือแม้กระทั่งนมสดค่ะ สูตรนี้นะคะเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวเลย เนื่องจากว่าตัวมะขามเนี่ยค่ะเขามีกรด AHA นะคะ ที่สามารถผลัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้วอะค่ะ แล้วก็เผยผิวใหม่ที่กำลังจะขึ้นมาให้มันมีความขาวมากขึ้น เนียนนุ่มนะคะ แล้วบวกกับสรรพคุณของตัวน้ำผึ้งแล้วก็นมสดทำให้ผิวของเราเนี่ยเนียนนุ่มชุ่มชื่นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับใครที่ว่าแพ้ง่ายหรืออะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้นะคะ แต่ไม่แนะนำให้พอกทิ้งเอาไว้เป็นเวลานานๆค่ะ เพราะผิวเนี่ยอาจจะเกิดการระคายเคืองได้สำหรับท่านใดที่ดูแล้วสนใจอยากที่จะมาเรียน สามารถมาสมัครได้นะคะ ที่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครประเวศหลักสูตรการบริการเพื่อความงาม 150 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็มาพบกันนะคะ จะได้เรียนรู้สูตรสครับผิวต่างๆ อีกมากมายเลยค่ะ